อ๋อสี่คนแต่มันเป็นอันนี้เหรอ
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วสี่คนแต่ทีมละสองเหรอ
ใช่
ใช่
เวยเอ้ยนึกว่าแบบทีมละสี่
อืม เยอะไป
โอเค ตอนนี้ฮะเรา กลับมากับเกมเศรษฐีกันอีกรอบแต่ครั้งนี้เรามาแบบเป็นทีมสองสองผมอยู่กับใครก็ไม่รู้
ตอนนี้พี่ปออยู่กับ ใครก็ไม่รู้นะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อ
ตัง
จัด
Jasper
ตังกูจะหมดตูดอยู่แล้วเนี่ย
ไป หวังว่าเขาจะช่วยผมชนะนะตอนนี้อิงกับเอิร์ธอยู่ด้วยกันโอ้โหแม่งรวมหัวกันแน่นอน
อ้าวไปละ
อ้าวเฮีย
ไปละ
เงือบ เงือบ
เดี๋ยวเชิญใหม่นะครับเชิญใหม่
จัดมาดิเอาแหลมแหลม
แหลมแหลมเลย
เอา ใหญ่ๆตุ้มๆมาพี่
อืม
ไม่แน่นอก
แหม
เมฆนะคร
โอ้โหั
บ
เอก
รูปตัวเดิมเลย
โอ้โหชื่อไทยไทย
เอ้า
ไปละไทยไทย
เอ้า เหยื่อมันหายากไง
ก็มันคงเห็นพี่ปอกากมั้งครับ 13M
โอ้โห
<laughs>
แม่เจ้า
พี่ปอไปอยู่กับเอิร์ธไป
มาใครเก่งๆมาช่วยพี่แล้ว
เอิร์ธไปเอิร์ธไปเออได้แล้วมาแล้วมาแล้วกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
กดกด 10M อย่าออกเลยเว้ย กากากเลย
โอ
มีการเปลี่ยนทีมเล็กน้อย
้ยโคตรเก่งไอ้สัสกดดิ
เออนั่นแหละกดเลย
นี่เห็น 37M แล้วเอาเลยนะ โอเค อ่า
โอ้โหคนแรก
โอ้โหมาครับดวงดี ใครวะ อ๋อผมนี่เอง แค่ดู
สีแดงครับ
วันนี้ได้สีฟ้า เลย
เย้พี่ปอ first
เอ๊
first
ตรง
first blood
นี้โดนแย่งไม่ได้ฮะ
โอ้ ยโอ้ย
อันนี้เล่นไม่เอาจริงนะพี่กากากไปก่อน
เฮ้ย ต้องเอาจริงดิ เกมที่แล้วโดน
เอาเหมือนรอบเมื่อกี้เหมือนรอบเมื่อกี้
ไอเอิร์ธย่ำยี
<laughs> อย่าโลภอย่าโลภเฮ้ย
ชนะด้วย
อย่าโลภ
เอาเฮียอะไรเนี่ย
โลภที่หายเลยมึง
ไม่ได้เหรอ
โอ้จะโลภอะ
ไม่ได้พี่ถ้าแพ้ครั้งหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้ตลอดเลย
อ้าว
fail เลยไม่น่าเลย ตอนนั้นอ่ะเคยตอนนั้นที่เล่นใหม่ๆอ่ะเคยโชคดีสามครั้งติดอ่ะลงมาเก๊าสามครั้งติดอ่ะแล้วก็ได้16,000สามครั้งติดอ่ะ
ไป
งานโอลิมปิกมาแล้ว
แก้ว ไป
เสีย50 บาท
โอลิมปิกนี่มันอยู่ได้กี่ชาติชาติเดียวปะ
ทุกชาติทุกชาติ
ชาติครับ
ทุกชาติเลยเหรอ
ไป
แล้วก็
ทุกชาติไปเหรอ
หรือเปล่า ก็ว่าคนอื่นมันจะมาเก็บอะพี่
ฮาลาย
ฮาวาย
ไปฮาลายแล้ว ฮาลายอ่ะ
รอบนี้เราเริ่มรู้แล้ว
รู้เทคนิค
รอบแรกเล่นแบบมันงงยิบหายอะไรวะเนี่ย
คลิปแรก render เสร็จแล้วใช่ไหม กำลังลงอยู่ป่ะเพ
เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวค่อยลงดิ
เออใช่ไอตัวที่พี่ปอเล่นมัน ถ้าไม่มีหนวดนะแม่งหน้าเหมือนสเกล
มีหนวดปุ๊บหน้าแม่งเป็นเดโมเลย
<laughs>
เออวะ นี่มันแซนแมนไหม
<laughs>
เซตแซนแมน
เอเที่ยวรอบโลก
เออ
ลงแท็กเอยลงไทย
ลงทำไมไทยเฮียลงเบอร์ลินดิ
แนะนำ
อันนี้เราก็เล่น World Map เหมือนเดิมนะเพราะว่าไทยมันต้องอะไรนะมันต้องรวยกว่านี้ใช่ไหม
เออมันต้องรวย30ขึ้น
เดี๋ยวไว้เรารวยเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาโชว์ว่าแมปไทยเป็นไง
วิป่าตอง
ปะตอง
เดียไทยแลนด์ซื้อครับซื้อ
ป่าตองไง
พัฒนาบ้านเมือง
เอ้ยอันนี้ปลามันจะแบนๆนะ
เออปลาแบน เมืองปลาแบน
จึงจึง
เฮ้ย นี่มันเบอร์รินเอ้ยใช่ป่าวะ
อะไรเนี่ย
อีอี ค่าผ่านทางครับโอ้โหหก
ลิสบอน
เจมส์บอนเจมส์บอน007
เยี่ยม
อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะ
ดิเตอร์
ตื่นเต้น ว่าอะไรนะตื่นเต้นนะตัวเอง
ลองใช้คู่ใช้โคร
ลอนดอนน่ะ
ไอคนนี้ไม่ก็ดังแล้ว การ์ตูน บาบลา
เออ ไหนชื่ออะไรนะ การ์ตูนบราบรานะตอนนี้เป็นคู่หู
การ์ตูนบาบา
คู่หูทีมเอิร์ธ
นิวยอร์กซื้อตัดหน้าพี่
ไอ้เหี้ย
ซื้อแม่งหมดอะจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งนูบ
นุบ
รู้ป่ะ
นุบ
รู้ป่ะดีแล้วจะได้ชนะ
เอาตังมา
ตองด้วย
โอ้โห
ประ
มีคนมาทุ่มซื้อที่เรา
เดี๋ยวไปซื้อลอนดอนได้จบแล้ว
เสริมให้นะจ๊ะพี่
อ๋ออันนี้คือถ้าลงของเพื่อนก็จะอันนี้ได้ฮะ
เสือก
อ่ะฮะมันจะเพิ่มได้
อืมลำเลย
เออ ผมก็ลง
ฉันไม่เคย
พี่ไปลงแหลก
ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะรู้สึกดีอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
โซโล่
ไอ้เหี้ยทำไมตังกูเหลือแค่ 64K วะ
ดึงดึงดึง
600เลย 64
โอ้อะไรดีเนาะ
พันป้า
ตายพี่ปออ่ะ
เอ๊ะใช้อันนี้ดีกว่าใช้เลขคี่
อื้อหือเช้งเลย อื้อหือเช้ง
ชิบหาย <laughs> สวยสัส เอาออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่
โดนครอบกระบาลเลย โอ้ได้บัตรดีอันนี้แค่ปกป้องเมือง
อื้อหือดีจริงๆเออ
ลอนดอนอัพเลย
แน่นอน
อ้าว อุ้ย M หนึ่งเลยอะ
ใช่แล้ว ตกทีขี้แตกเลย
อืมอืม
เดี๋ยวกูไปเทคโอเวอร์แน่นอนเองชี้
ดูตังก่อนนะมันถึงจะเทคโอเวอร์ มันโจรทีมก็จะล้มละลายอยู่แล้ว ซื้อชัวร์ดูจากสภาพ
เชื่อ ซื้ออีกแล้ว ซื้ออีกแล้ว
ถ้ามันไม่ซื้อมันต้องมีทริคอะไรแน่ๆเลย
โอ้โห รอบนี้พี่ปอได้ที่หนึ่งครับเขาจะโดนโกงราคาหรือไม่ พี่ปอทอยครับ
เราใช้อันนี้อีกรอบ ใช้จนหมด แน่ได้ข่าวว่าเมืองเรา
โดนโกงครับบอกไม่โดน
ตูจะฉีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องซื้อก็ได้พี่ไม่ต้องซื้อก็ได้ยกเลิกไปก็ได้ที่กาก
เอ้ยอันนี้ซื้อแบบ ทำไมอ่ะ เฮ้ยเอาดีๆ
ซื้อดิซื้อบ้าน
ซื้อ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 ไม่ซื้อก็ได้ เอาซื้อซื้อ
ซื้อบ้าน
ซื้อซื้อบ้านกาก
<laughs> ซื้อดิ เฮ้ยมึงอย่าทำให้กูงงดิ
<laughs> โอ้พี่ก็ทำให้ผมงงตอนผมเล่นดอท
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมไปกลับกลับกลับเอ้ยไปไปไปกลับกลับกลับ
โอ้เอาคืนเอาคืน
เออคืนว่างโอ้ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถึงถึงถึง
ไม่ซื้อ
ทำไมมันนูบจังวะ
ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
นุบ
บ้านกูไอ้สัตว์ ซื้อ
ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
บ้านเอาไปเลย take over มึง
เมืองกู เดี๋ยวกูไปเทคโอเวอร์นั่นแน่ 5M เลยเนี่ย
อื้อหือขี้แตก
อ้าว take ได้เหรอ มันจะ take เหรอ เฮ้ย
ซื้อต่อ
ไอ้ยะ
มัน take เว้ย
กี่บาทเนี่ย เฮ้ยไม่เทคเงินไม่พอ
ไม่ take เหรออ๋ออันนั้นคือแค่เสียใช่ไหม
อ่ะฮะ
โอ้โหเสียโคตรเยอะ มีโรงแรมแล้วเสียเยอะมากเลยอะ
1M อ่ะพี่
ถ้าแลนด์มาร์คทีนี่จุงเหรอ
อืม แล้วไอ้หลังโรงแรมนี่คืออะไรที่มันเป็นเครื่องหมาย ลมพัดอะ
ไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อมันคือ
ตรงที่มันไปตกตะเกีย
ไอเนี่ยไอเทศมีเทศกาลไงมันจะคูณสอง
ซื้อไหมครับ
อื้อหือ
เงินเยอะเงินเหลือ
เทคโอเวอร์
โอเวอร์พอง
ดวงไม่ดีนะฮะน้องเอิร์ธ
อื้อหืออาจารย์
ยึดได้หมด
ตอง
อะไรวะ
ตอง มันที่สีเดียวกันไงพี่มันจะได้
อ๋อได้หมดเลย
คอมโบ
โอเค
คอม
มึงเจอกรุงเทพกูแน่ยิงอ่ะ
อะไร
สัตว์เอ้ย
น้องสาว น้องสาวมึงมีตังค์18K อะ
รู้สึกน้องสาวการ์ตูนบาบลาจะไม่ค่อย
ไม่ต้องซื้อพี่ไม่ต้องซื้อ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 ไม่ต้องให้ตังค์มัน
<laughs> ทำประโยชน์อะไรเท่าไหร่
เฮ้ยให้ตังค์เพื่อนกูเลย กลาง
สัตว์ไม่ลงดิกูกากว่ะ แค่นี้ไม่ลง กากจุง
ลงก็ซวยดิสัตว์
ลงก็เงิบอะดูตังค์ดิ
รอบนี้มันจะชิวๆอะ
ก็ผมเจอเพื่อนกากอ่ะ
เอาวะพี่ เอาให้นะ
เอาหมดปามเข้าไป
เอา สุดนะเออ
สุด
ตังค์จะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ย จะเหลือมีแลนด์มาร์คไว้เนี่ย
อยากขี่เครื่องบิน
โคตร
รอบหน้าขอเครื่องบินได้ไหมเนี่ย
กี่เครื่องบิน
โอมจงลงเครื่องบิน
ลงป่าตอง
อุ้ยไม่ลงไอ้นี่มันอัปเกรดไม่ได้ฮะตรงเนี้ย
มันจะคูณสองถ้าเราผ่
กรุงเทพมาสัตว์
าน10รอบมันก็คูณ10
อ๋อ
อุ้ย1M เลยอะแค่เนี้ย
หวังผลระยะยาว
ยิงกรุงเทพแค่เนี้ย
เฮ้ยใครได้เที่ยวรอบโลก
M หนึ่งอะ
อิงได้เที่ยวรอบโลกเหรอะ
ลงไหนดี ลงไอ้นี่ดีกว่า
แลนด์มาร์กเลย
แลนด์มาร์กตรงไหนเดียจะ
นี่ไง
ไอ้นี่ดิไอ้ 1M อะ
ดิสบอน
เนี่ยแถวเนี้ย
หรือ
เออลิสมอนอะลิสมอนอะ
ไม่เอาคูณน้อยต้อง
แถวทางซ้ายอ่ะ
น้อยโพงอะ1M อะ
ได้อะไรอ๋อได้ส่วนลดเกสครับ
ต้องลงนี่ โทรอนโต อยากจะรู้
ดูต้น
แลนด์มาร์กบวกไปอีก600K
จริงอ๋อเอาตรงนั้นเหรอมันไม่ดักอันนั่นน่ะน่าจะ
ดู3M
3M
ใครตกเสีย 3M อ่ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยกูได้เงินมาจากไหนวะอ๋อมีคนมาตกบ้านโอเค
มันตก โอ้พี่คราวนี้ขึ้นเลยเนี่ย
โอ้โหของ
ศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์
แหม่
ปักกิ่งซื้อเนี่ยโอ้โห3M เลยพี่เยอะจัง
อื้อหือจัดไป
ตกกรุงเทพผมน้อย
จัดไป เอาไปซื้อให้เพื่อนไป เออนั่นแหละ
แหมเล่นทีมนี่มันปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินอย่างนี้นี่เอง
อืม ต้องเข้าใจพี่ทีมเราดีมันก็จะดีจะดีทั้งเกม นะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้าเทคเลยไหมเนี่ยเทคเลยไหมเนี่ย
โอ้โห
เทคเลยพี่
ไม่ครับไม่
อย่าเทคอย่าเทคอย่าเทค
กาก
ใช้กูใช้อันนี้ด้วย
อย่าเทคอย่าเทคอย่าเทคอย่าไม่ต้องให้ตังค์มัน
โหด
ให้มัน
โอ้โหได้จะเทค
ร้ายเปล่า
อดสูต่อไป
โหดร้ายเปล่า
บายบายเพื่อน
ตอนนี้การ์ตูนปลาปลาก็
ศาสตร์
กูยืม
กู้ตังค์ป่ะ กู้กันสองคนแล้วโอ้โหเหมือนเราจะชนะอย่างง่ายๆนะ
เอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่ไรโอ้กาก มันลงนิวเดลีแน่เลย ไม่ดิวเอาซานดิเอโกนี่หว่า
เยส 1M
เฮ้ย ไอ้นี่มันคือแลนด์มาร์คใช่ไหม
เอ็มเดียวกากาก
แลน
อัพเลย
ม
เลยพี่
อัพเลยอัพเลยอัพเลย
า ปั๊ม
อ่ะขอบคุณครับพี่ครับ
เฮ้ยแต่มันมีแลนด์มาร์คอันหนึงแล้วนะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห เอาเถอะ
อะไรอ่ะ
มันลงพายุใหญ่มาพี่
พายุ
การเวทมนต์จะขึ้นมือ
<laughs> ขอใช้การ์ดขนนกฮาร์ปี้พัดเมืองออกไปหมด
ทุย
มาเก๊าคราวนี้กูจะ
ขี้
นี่
ขี้
อืม เอ้ยเกือบ
โหอะไรวะเสียตังค์ฟรีแก
ลงแลนด์มาร์ค
เล่นมักคง
ไป
ร้อยเดียวเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
เงินไม่มีแล้วยังอุตส่าห์สร้างได้อีกนะ
ไม่มันเมื่อกี้มันเหลือน้อยหนึ่งไงโอ้ยไฟดับสวยแล้ว
กระแสไฟฟ้าทั้งเมือง
มันลง 3M แน่เลย
ฮะ ฟรีค่าผ่านทาง
สาม M สาม M
คืออะไรอะ
ไฟฟ้าดับก็คือ มันจะไม่สามารถเก็บตังค์ได้
โอ้โห แล้ว 3M คืออะไรวะ
โหกาก
นั่นแหละ
กากกาก กาก
เฮ้ยสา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 
อ๋อมันป้องกันเมือง 3M ใช่ไหม
ใช่ผมเมื่อกี้เก็บการ์ดได้พอดี ก็เลยโลโล โอลิมปิก
เอ้ยโอลิมปิกให้ 3M
จัดไหนก็ได้พี่ ถ้าพี่จัด
เอาไป
โอ้โหจัดซ้ำ
ได้ปะ
แต่งั้นก็เท่าเดิมไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้ามันมาตกมันก็
เอาเหรอ
3M อ่ะ
ทำไมเท่าเดิมอ่ะอ๋อมันมีอยู่แล้วอ่ะ
เอามันมีอยู่แล้วไง
ก้ามโอ้โหโทษโทษโทษ
เสียตังค์ฟรี
โทษ
เฮ้ยแต่ก็ดีมันจะได้ไม่ย้ายไปไหน
เชีย ซื้อมาครับไปตังค์กูเยอะ
พี่ปอรู้ไหมเนี่ยพอผมสนิทกับพี่ปอนะอื้อหือ
ฮะ
เยี่ยแม่งเถื่อน
ติดตามแต่ผลงานพี่ อื้อหือ
เออเอาตังค์กูมาสา
ชิบหายแล้ว
ขายแลนด์มาร์ค
มึงจุ้งเลยอ่ะเอ้ยกู้เองกู้ไปก่อน
เงิบ เงิบ
กู้ไปก่อนเดี๋ยวมึงทิ้ง
ลง ลง
กูขายแม่งสองที่
เยี่ยมเอาตังค์ไว้กู
ชิบหายละ จตุคามไอเอิร์ธแม่งขังว่ะ
ไม่จบเรื่องจตุคาม
ห้าเจ็ด โอ้ยแค่ลงครั้งเดียวไม่กลัวหรอกเอ้ย
ชิบหายละ
โลมซื้อไปเลยดักหน้า
ซื้อหมดซื้อหมดจังหวะนี้ต้องซื้อให้หมด
เสหน้าตาก
เฮ้ยลิสบอนไม่น่าขายเลยว่ะ
อะไรอีกอะเฮ้ยขอดีๆขอดีๆ
อื้อหือ
จัดโอลิมปิกก็สถานที่ได้เลย
จัดจัดตามที่พี่อยากได้เลย
นี่ไง
แต่มัน-3นะ
คืออะไร
-3 turn อ่ะ
-3 เทิร์นแปลว่า
เฮีย
อืม
อ้าวตัวแตกครับน้อง
อ้า no
<laughs> กูเพิ่งจัดโอลิมปิกมึงลงเลยอะ
กูเลืองกูดักหน้าไอ้ผู้หญิงนี่เลย
<laughs> เตรียมต้อนรับนะ
<laughs> ตอนรับ
เออเกมนี้แม่งก็แปลกนะ อ้าวโหดักได้สวย
ไอ้เหี้ย
แหมชนะไปอย่างรวดเร็วนะฮะจังหวะนี้ให้แก้มือให้แก้มือ
ต่อต่อต่อ
แก้มือล่อมาล่อมา
แก้มือตอนนี้มีน้องอะไรเนี่ย น้องนาน นานเวเนซ่าโอ้ชื่อเพราะมาก
อืมเครียดเลยอะ
<laughs>
ตังค์ไม่หายไป 3M เลยอะ
ซิงโอ้โหคนแรกอีกแล้ว
พี่ปอแฮกปะเนี่ย
ตึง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 เฮ้ยรู้ได้ไง
แฮก
<laughs>
เพิ่งไปโหลดโปรมาเมื่อกี้
เอามีด้วยเหรอ
ใครอยากได้ฮะ description ทุยไม่มี
โอ้อย่าลืมนะครับอย่าลืมพิมพ์ใน YouTube ว่าอิงล็อกแซดนะครับจะเจอ channel ผมทันทีนะครับโอ้โหแล้วตกทันทีเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะเป๊ะเป๊ะเลย
อ้าวอ้าว
ซื้อปุ๊บตกปั๊บ
แป๊บใครโทรมาครับ
ลุ้นรับโชค
แป๊บครับคนโทรมา
อืม
จึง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 
เนี่ยพิมพ์ไปได้นะใน YouTube อิงล็อกแซดนะครับชื่อในเกมทีฟอร์เตสโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์คิลเลอร์ เจอทักได้
คิวเหรอ ไม่ต้องอ่านว่าโจ๊กเกอร์คิวเหรอ
คิวเลอร์ โอ้โหพูดซะเสียเลยโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์มึงคิวเหรอ
มึงคิวเหรอเออมึงคิวนี่เองเหรอ
โอ้
หล่อเล่น
เฮ้ยอื้อหือมาเก๊า
อะไรเนี่ยมาอีกแล้ว
อีกแก เสียงแรงหนาเว้ย
ไป จึงจึงเอ้าเจ๋งตั้งแต่แรกเลยไหม
โอ้ย 2M พี่ชนะต้องชนะ ไม่ชนะมันอยู่ไม่ได้
ไป
ถ้าคราวนี้ผมไม่ชนะนะ
ไกลๆรัก
จะแจกของ TF หมดเลยหมดตัวเลย
อื้อหือพูดเองนะ
วงเล็บ วงเล็บกล่อง
โอ้ยโอเคมาแล้วครับเมื่อกี้
ให้เต็มๆ 20 ชิ้นด้วย
มา
มันลงที่ดีด้วยเลย
ไอเทศกาลนี้คือยังไงอยู่ดีมันจะงอกมาเอง
มันคูณสองไง
ไม่แล้วอยู่ดีมันมีได้ไงอ่ะอ๋อนี่ต้องมี
มันจะแรนดอมมันจะแรนดอมสุ่มมาพี่
อื้อหือ
อ๋อในแต่ละตาใช่ปะ
ซาลาเปา
เฮ้ยนี่เราได้เหมือนกันนี่ว่าเทศกาล โอเค
เบอร์ลิน ไอเด็กแสบหัวเหม็นใส่
ใส่หมวก
ไอเด็กนี่ดูเหมือนจะเก่งว่ะ โอเคเราใช้
ดูเหมือน ปะตองซื้อเลย
ปะตองอีกแล้วไทยแลนด์
ทำไม ทำไม ทำไมพี่ลงแต่พวกที่มันไม่ได้อะ
เออว่ะดูดิลงแต่ตรงเนี้ย เออเนี่ยหนึ่งสอง
เออดีดีแล้วดีแล้ว
สามที่ลงตรงนี้หมดเลย
อือหือตังมึงอย่าเทคโอเวอร์
แต่ตรงนี้คือตรงนี้มันแย่งซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ตรงที่พี่มีอะส่วน
เยี่ยม
แยกซื้อไม่ได้
โอเค
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อ้าวมันยังไม่เดินผ่านรอบนึงเลยอะ
ทำอะไรไม่ได้ เออ
ไป
อือหือ
นี่ โอ้ยหมดเลยเป็นของกูหมดเลย
มัน จะแม่ไปไหนเนี่ย
มา
กรุงเทพเนี่ยพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยเออเป็นแลนด์มาร์กเลย ประเทศไทยไม่พัฒนาพัฒนาให้เขาหน่อย
โอซาก้า
ประเทศไทยแม่งไม่เจริญ
เออเฮียพัฒนาไม่ให้แม่งมี iPad 8แม่งเลย
ไอแพด10 20 30 40
ไป
50 60 70 80
iPhone
อะไรเนี่ย
คู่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 
ขี้ขี้พี่ขี้
คู่
เห็นไหมบอกแล้วขี้โด
มาปุ๊บกูก็เจ๊งเลย
อื้อหือบาหลี
แน่ เอาตังค์มา
อีอี
โถ20 บาทเอง
<laughs> เดี๋ยวมันก็เยอะเองแหละหลังๆ
ออก ไปบ๊ายบาย
ถูกส่งตัวอ๋อเข้าเกาะอ้าวเพื่อนกูนี่เอง เฮ้ยรีบออกมาแล้ว
อ๋อตอนแรกพี่อยากอยู่ใช่ไหมช่วงนี้ไม่อยากอยู่แล้ว
ช่วงนี้ไม่อยากอยู่กูเริ่มรู้แล้ว
อู้ เทพ
อ๋อถ้าอยู่ตรงโกนี่ซื้อที่ได้ตรงไหนก็ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยลงปารีสหาพ่องไอ้สัตว์
มันจะสามารถเพิ่มไอ้พวกตึกได้
โอ้ตรงไหนก็ได้เลยเหรอ
ใช่ถ้าเราลงโกอ่ะ
อืม ชิบหาย
เทคโอเวอร์เลยพี่เอาตังค์มา
ไม่เทคไม่เทคเว้ย กูเริ่มรู้แล้วกูไม่เทคเว้ย
ต้องให้มัน
<laughs> รอบแรกกูไม่รู้ <laughs> รอบนี้
มา
ชิบหายทำลายตึก
มันลงข้างหน้ามันนั่นไง
อือหือ เจอ Thunderbolt
อืมลงตรงนั้นทีด้วยนะ
อืมเอ้า
มา
แล้วมันก็ซื้อ
เทคเหรอ
มา คอมโบ
โอ้ยเกลียนเอิร์ธ
โอ้มัน Thunderbolt แล้วมันซื้อต่อ
คอมโบ
ระวังโดนตบเกรียนนะเอิร์ธที่โรงเรียนอ่ะ
อือหือเฮ้ยมันเริ่มดวงดีว่ะมันได้ที่นี้สองที่แล้ว
มา เมื่อกี้เพิ่งไปหยิบหลวงพ่อโตมา
เฮ้ยเราได้ที่เทศกาลปั๊มเลย
อื้อหือไคโล ไมโลละมึง
ใครอะ ใครอะ
พอง
นะ ต้องพยายามหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงที่เทศกาล
อะจื๊บอื้อหือแผ่นดิน
แชน
เฮ้ย
ไหวค่ะ
เอ้ย Thunderbolt มาแล้วเว้ยเนี่ยเหรอ
ตรงนั้นเลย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 ตรงที่เอิร์ธอยู่อะสีแดงอ้าว
อ้าว ชิบหายผิด
ช่างช่างช่างไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออว่ะ
อ้าว ทำไมฮาวาย
อันนี้มันแพงกว่าใช่ไหม
อ๋อพี่ยังไม่ได้ลงฮาวายครับ
อ๋อคือยิ่
อันนี้ตามันจะแบน
งไปไกลมันยิ่งแพงกว่าหรือเปล่า หรือไม่เกี่ยว
เทคเทคอิงเทคเมอร์ลิน
อ๋อ
เมอร์ลินต้องเทค
อะไรนะพี่
มันยิ่งไปไกลมันยิ่งแพงวะบ้านอะ
ไม่แน่มันเกี่ยวที่เทศกาลด้วย มันก็น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่ามัน กรุงเทพพ่อง
เออจริงด้วยเนี่ยอันนี้บ้านหนึ่งหลัง118เอ้ย180อันนี้240
โหลงไทยแลนด์ทีนี่จุงเลยมั้งเนี่ย
เอ้ยโรม
กรุงโรมอ่ะ
ปั๊มไปเลย
อยากจะรู้ว่ามันสร้างเร็วจังวะไอ้ตึกเนี่ยอื้อหือบาหลีอีกแล้ว
โอ้
สองรอบแล้วนะเออ
ไอยเริ่มแพงเว้ยเริ่มแพง
ดอกวาหลี120 บาท
ป่าตองวะล่ะ
บ้านกูอืมอืม
สาเจ็บชิบหายเลย
อืม
แสบตูดกินแกบ
ฮึ
หือพ่อง
ยังไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น หืม
จะตื่นเต้นได้หรือยัง
ชิบหายแพงยังวะ
แหลก เทคเทค
ไม่ต้องเทค
ไม่เทคโว้ย
yes
มาอิงล็อกแซด
เฮ้ยเอานี่ไว้ที่หลัง
อิงล็อกแซดจะเดี้ยงแล้วอิงล็อกแซด
ใช่จะได้ยังนะเนี่ยเฮ้ย
เก็บไว้
ใครบวยกูบวยใช่ไหม
คล้าย
บริจาคเงิน ช่วยเหลือตัวบวย
โอ้กูนี่เอง
ดีมาก
ๆน่าจะมีช่วยเหลือคนเก่งบ้าง
ช่วยทำไมคน
เอ้า
อ้าวสองอันเหมือนเดิมเป๊ะ
ให้กู
แหม
เอามานั่นแหละ
good good to be
โอ้เอ็มนึงเลย
1M
บวย
อะ
good to be บวย จัดไป ตึงตึง
มีสองที่เองเนี่ยที่กากากอะโอซาก้ากับอะไร โรม
ไป
เชื่อไหมพี่มันซื้อเอ้า
บ้านใครเอ้า
เฮ้ยมันไม่ซื้อเว้ย
จะ
ตังค์ไม่หมดตังค์หมด กูไม่เสี่ยงเลยไหมเนี่ย
not
10 20 30 40 50 60 70 80
มันก็ต้องเสี่ยงสักอันหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คู่คู่เว้ยคู่อีกคู่
90 100
กำ
พ่องตาย เอิร์ธพ่องตาย
ถ้าเราไม่ทอยมันจะไม่เสียตังค์
มันถไม่ทอยไม่ได้มันต้องทอยไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อมันยังไงก็ต้องทอยครั้งหนึ่งนะ
ใช่อย่างน้อยสุดครั้งหนึ่ง
แล้วมันเสียตังค์วะ
เสีย คือลงตรงนี้ยังไงก็ต้องเสียแล้ว
ครับกันนี่วะ
ไม่เสียก็ได้ไคโล
ชิบหาย
ซื้อ
ซื้อเลยก็ได้พี่ช่างมันเถอะ
ไม่
ตังมาตังมายิงจนอยู่
เฮ้ยเราอย่าให้ตังค์เขา อย่าให้ตังค์เขา
เร็วพี่ซื้อเอา
เราไปบูรณะบ้านตัวเองดีกว่า
อื้อหือนางฟ้าประทานพร
ว้าวได้แล้ว
จูการ์ดสามใบแล้วทิ้งการ์ดสองใบ บายบาย
จึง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 
พอดีไป ค้นหาเรื่องมารยาท
เฮ้ยอย่าซื้อเว้ย เอ้าซื้อเหรอ
ซื้อ
อ๋อมันจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหรอ
ใช่มันจะได้เป็นปิงปิงเฮียอะไร
เฮ้ยดูต้น
ดูต้นพอก
หึ คืออะไรวะ
เช็ด โอ้ เหลืออีกไม่กี่ที่มันก็ไอ้นี่แล้วพี่
อ๋อมันได้ที่เขียวหมดนี่ว่า
พี่แพ้แน่เลย
เฮ้ย ทำไมถึงว่าอย่างนั้นล่ะ มึงใจเย็นดิ
เหลือ18M เนี่ย จน
เอ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
ไปเลย ลง Nether เลย
นี่
มา
พี่
เลย
ลง Nether เนเธอร์แลนด์
อันนี้ฮะ
มา
ลง
M1
ไปดิ
โอ้แค่ M เดียวเองกาก
มันไม่ไปวะ
อ่ะ
พี่ลงเนเธอร์แลนด์เลย
อ๋อต้องรอก่อนใช่ไหม
พี่ลงปักกิ่งเชื่อผมมาทำแลนด์มาร์ค
ปักกิ่งกากพี่แลนด์มาร์ค
<laughs> แหม
เนเธอร์แลนด์อะ
เราต้องเชื่อลูกทีมตัวเอง
เอ้ยเอเทนไม่ใช่ Nether เอเทน
เออ
นะ เอเทไหนวะ
เอเทนที่มันอยู่ใกล้ๆโอลิมปิกอะพี่
อ๋อข้างๆโอลิมปิกฮะ
อ่าฮะ
โหดเรื่องเมืองจัดไป
แลนด์มาร์คเลย
ซื้อมา
อือหือ แลนด์มาร์คอันแรกของพี่ใบปอ
ตึง และไอ้เด็กชมพูนี่ต้องมาตกของกูมึงเชื่อป่ะ <laughs> แล้วตัวก็จะระเบิด
เอางั้นเลย
เด็กเป็ด
ตูม
ตูม
ตูมจริงๆสัส
คูณสี่
อะไรเงี้ย
<laughs> กูเฮ้ยกู อย่าเพิ่งขายที่เฮ้ยอย่าเพิ่งขาย
ขายเว้ยขาย
กูไปก่อน
<laughs> แพ้แน่เลยพี่ดูจาก
เราต้องเชื่อมั่นเนื้อมั่นโอ้ยมันไม่ร่วงอะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันถอยได้หนึ่ง
มันได้ไม่มันไม่มี <laughs> น้อยสุดคือสอง โอ้มึงลงซานอีก สุสานเอ้ยมึง
ลุย
โอ้
โอ
วัน้ผมอีก
ย อะไรเนี่ย
เอก
ใช้นางฟ้าใช้แล้วมันยังไงอะ อ๋อใช้
ไม่เสีย
ใช้แล้วมันก็จะไม่เสียตังค์
แล้วไม่เสียตังค์ฮะโอเคใช้ไหม เจ๋งมากนางฟ้า thank you
นางฟ้าประทานพรเชื่อหนู
เอ้า
สองต่อ
เจอต่อ double
ซีดเลย
เดบเบิล โอ้พี่รู้จักสวงทรง
<laughs> ดูจากทรง ไม่น่ารอด
สุดยอดไปเลย
อย่ามาดวงดีแถวนี้นั่นไง
เฮ้ย <laughs> โอ้ดีเนี่ย ที่ลงที่ตัวเอง ลงที่อื่นกูจุ้งเลย
เฮ้ยมันจะเทคโอเวอร์เงินไม่พอ
เย่
ทำไง ขายบ้านขายช่อง
โยนต่อ นิวยอร์ก โหมันลงตองอีกอะ
ตองมึง
ตองแล้วเหรอ
ตองหนึ่ง
อ๋อตรงนี้แค่สองที่นี่หว่าได้ได้เลย
อืม
เอ้า
ง่ายจุงเบ
ฮะ
ย
อธิบายสิ
มันจะแบบว่ายังไงอะพี่
ก็คือแบบว่า
เคยเห็นกฎข้อการชนะไหมอะมันจะมีหลายแบบ จะมีแบบว่าเป็นแถบหนึ่งไปเลยเป็นอะไรเป็นแบบเหลี่ยมๆมีเมืองซ้อนกันเกินไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
เหลือ12M แล้วพี่จนละ
อันนั้นคือเขาได้แถบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
คลิกชื่อมันแล้วก็จัดการ
อ่ะพี่มาเด็
เอ้า
เงือบ
พี่ตกลงแล้วเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมเชิญ